นับจากนี้ไปไม่ถึง3ชั่วโมงครับโลกจะต้องตั้งหน้าตั้งตาคอยครับว่า ปุ่มรหัสลับของสหรัฐ ที่ไปกดนิวเคลียร์เปิดศึกสงครามกับใครก็ได้ จะย้ายจากประธานาธิบดีบารักโอบามามาให้กับคนชื่อโดนัลด์ทรัมป์ที่จะสาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่ 45 เวลาบ้านเราเที่ยงคืน แปลว่าจะเริ่มต้นนาทีแรกของประธานาธิบดีที่ชื่อโดนัลด์ทรัมป์ ทั่วโลกหวั่นไหวครับเพราะว่าถึงวันนี้ ตั้งแต่ทรัมป์ชนะเลือกตั้งมาเมื่อ 8 พฤศจิกายนยังไม่มีใครรู้เลยครับว่านโยบายแท้ๆของทรัมป์นั้นคืออะไรกันแน่ แต่ที่แน่สำหรับผมก็คือว่า ถ้าทรัมป์เป็นคนกำหนดว่าจะกดปุ่ม เพื่อที่จะทำสงครามนิวเคลียร์ เป็นคนเดียวในสหรัฐที่มีอำนาจกดปุ่ม และพิจารณาจากทิศทางแนวทางวิธีการทำงานทัศนคติวุฒิภาวะของทรัมป์ที่แสดงจนถึงวันนี้นั้นน่าหวาดเสียวอย่างยิ่งครับเพราะเราไม่รู้ว่าทรัมป์จะเอาอย่างไงกันแน่ วันนี้นักข่าวทั่วโลกไปรวมตัวกันที่วอชิงตันดีซี วันนี้จะมีคนไปวอชิงตันประมาณ 800,000 ถึง 900,000 คน ประมาณ 1 ล้านคนตัวเลขกลมๆช่วงที่โอบามารับตำแหน่งใหม่เมื่อ 8 ปีก่อนมีคนแห่แหนกันไปร่วมแสดงความยินดี 1.8 ล้านคน แต่ว่าวันนี้ เชื่อกันว่าแค่ 800,000 ถึง 900,000 คนแต่ว่าจะเป็น 800,000 900,000 คนที่แบ่งขั้วแบ่งข้างกันชัดเจน ครึ่งหนึ่งเชียร์อีกครึ่งหนึ่งต่อต้าน และก็จะได้เห็นเลยครับว่าจะมีกองทัพมอเตอร์ไซค์ประมาณ 5,000 คน ที่มาเชียร์ทรัมป์จะมีการปิดล้อมให้เห็นว่าพวกเขาจะมาปกป้องประธานาธิบดีคนใหม่ แต่ขณะเดียวกันก็จะมีคนกลุ่มไม่น้อยครับที่จะถือป้ายตะโกนพยายามให้พิธีสาบานตนของโดนัลด์ทรัมป์นั้น วุ่นวายสับสนอลหม่านที่สุดเพราะว่า เกินครึ่งของประเทศ นับจากคะแนนนิยมที่ฮิลลารีได้สูงกว่าของทรัมป์2ล้านกว่าเสียงนั้นก็แปลว่าคนครึ่งค่อนประเทศสหรัฐไม่ต้องการเห็นทรัมป์เป็นประธานาธิบดีประกาศว่า Trump is not our president แต่ว่าตามกฎกติกาของรัฐธรรมนูญสหรัฐทรัมป์จะขึ้นรับตำแหน่ง ท่ามกลางคะแนนนิยม ที่มีการสำรวจล่าสุดนี่ต่ำที่สุดเท่าที่ประธานาธิบดีเข้ามารับตำแหน่งเคยมีมา 40% เท่านั้นครับ ขณะที่โอบามาก้าวลงจากตำแหน่งได้ 60% ถือว่าสูงที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของการเมืองสหรัฐทีเดียว ฉะนั้นทรัมป์จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำของโลก ของ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมีอิทธิพลที่สุดของโลกท่ามกลางความสับสนความงุนงงครับ ถึงวันนี้ผมก็ยังเชื่อครับว่าคนทั้งโลกเนี่ยมีความ สลับซับซ้อนเกี่ยวกับเรื่องการตีความของโดนัลด์ทรัมป์ ผมเล่าให้ฟัง ประสบการณ์ผมส่วนตัวเลยวันก่อนผมไปขึ้นเครื่องบิน เจอกับเจ้าหน้าที่สหรัฐคนหนึ่ง คนนี้คนไทยก็คุ้นเคยครับแต่ว่าท่านกลับไปรับตำแหน่ง ที่กระทรวงต่างประเทศสหรัฐแล้ว และดูแล เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด ผมก็ถามว่าเป็นยังไง จะมีการเปลี่ยนประธานาธิบดีแล้ว คุณทำงานยากขึ้นหรือน้อยลงอย่างไร ก็อ้ำๆอึ้งๆครับบอกว่าก็ทำหน้าที่โดยดีที่สุดแหละ ผมก็บอกว่าพวกเราในประเทศไทยพวกเราในอาเซียนเนี่ยกำลังพยายามที่จะทำความเข้าใจว่าประธานาธิบดีทรัมป์จะมีนโยบายอย่างไรต่ออาเซียน จะมองเราอย่างไรจะเอาอย่างไงกันแน่พูดง่ายๆเจ้าหน้าที่สหรัฐคนนั้น อย่าให้ผมบอกชื่อเลยนะครับเพราะว่าเอ่ยชื่อหลายคนก็จะรู้จัก มองตาผมแล้วบอกว่า คุณสุทธิชัยถ้าคุณ สามารถจะทำความเข้าใจได้ว่าโดนัลด์ทรัมป์จะเอาอย่างไงกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ช่วยบอกผมด้วยครับ ผมก็ได้แต่หัวเราะว่าเข้าใจจริงๆเลยครับว่าความรู้สึกของคนทำงานในกระทรวงต่างประเทศสหรัฐเนี่ย สับสนอย่างไรสับสนไม่น้อยกว่าพวกเราครับเพราะว่ายังไม่มีใครรู้เลยครับว่าเข้ามาแล้วจะเอาอย่างไรที่แน่ๆก็คือว่าทรัมป์ได้สั่งเลยว่าเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศต่างๆทั่วโลกที่แต่งตั้งโดยโอบามา ในโควต้าของการเมือง หมายความว่าไม่ใช่นักการทูตอาชีพเหมือนอย่างคุณเกลนเดวิสที่เป็นทูตสหรัฐประจำประเทศไทยขณะนี้ ซึ่งอาจจะไม่โดนคำสั่งนี้แต่คำสั่งของทรัมป์คือว่าใครเป็นทูตไม่ว่าอยู่ประเทศไหนที่โอบามาตั้งโดยเหตุผลทางการเมืองเก็บกระเป๋ากลับบ้านภายในวันนี้นะครับ 20 มกราคม เพราะว่าทรัมป์บอกว่าขึ้นตำแหน่งแล้วเปลี่ยนหมดเลยครับเปลี่ยนอย่างนี้ก็เกิดช่องว่างขึ้นมาทันทีสิครับเพราะว่ากว่าจะเสนอชื่อทูตใหม่กว่าจะมีการผ่านการซักถามอนุมัติโดยกรรมาธิการต่างประเทศของวุฒิสภาตามขั้นตอนกระบวนการปกติเนี่ยหลายเดือนครับแต่ทรัมป์ไม่สนใจทรัมป์บอกว่าฉันจะเอาอย่างนี้แหละ วันนี้ติดตามดูถ่ายทอดสดหลายช่องเลยครับตั้งแต่เนี่ยขณะนี้ผมก็เห็นละภาพของโดนัลด์ทรัมป์กับภรรยามิลาเนียเดินลงจากแบลร์เฮาส์ที่วอชิงตันดีซีแบลร์เฮาส์นี่เป็นบ้านพักทางการของผู้นำ เวลาแขกใครไปมาก็จะให้พักที่นี่เพราะว่าทรัมป์ยังไม่สามารถก้าวเข้าไปในทำเนียบขาวนะครับจะก้าวเข้าไปก็หลังเที่ยงคืนบ้านเราหลังจากทำพิธีสาบานตนกับประธานศาลฎีกาแล้วนั่นแหละ คนก็พยายามจับตาดูครับว่าใครไปและใครไม่ไป ที่แน่นอนที่ไม่ไปก็คือสสเดโมแครตไม่น้อยกว่า 40 กว่าคนบอยคอตคว่ำบาตรไม่ไปงานนี้ และที่ไม่ไปไม่ใช่เพราะคว่ำบาตรแต่ไม่สบายก็คืออดีตประธานาธิบดีจอร์จ W.H. บุชผู้พ่อและภรรยาคือบาบาร่าไม่สบายเข้าโรงพยาบาลครับอายุก็ 92 แล้วนะครับ มีปัญหาเรื่องของระบบหายใจเข้าโรงพยาบาลฉะนั้นไม่มาแต่คนอื่นมาโดยมารยาทครับโอบามาก็มามิเชลก็มาที่น่าสนใจก็คือว่าบิลคลินตันกับฮิลลารีคลินตันก็มาครับไม่มาไม่ได้จะถูกมองว่าไร้มารยาททางการเมือง ฉะนั้นเราจะเห็นภาพที่จะมีการทำหน้าปุเลี่ยนปุเลี่ยนกันพอสมควรครับคนที่ไม่รู้ว่าเจอหน้าทรัมป์แล้วจะตีสีหน้าอย่างไรวาดภาพสิครับว่าฮิลลารีเนี่ย เจอทรัมป์ในพิธีสาบานตนทรัมป์เป็นประธานาธิบดีนอกจากจะต้องเห็นว่ามีกล้องทีวีถ่ายก็ต้องยิ้มแย้มกันหน่อยแต่ว่าในใจลึกๆเนี่ย ทำใจลำบากจริงๆครับ คนที่มาแน่นอน ก็คือคนที่เป็นสสริพับลิกันที่เชียร์ โดนัลด์ทรัมป์ และมีคนจับตาดูเลยนะครับว่าใครมาบ้าง ที่น่าสนใจอดีตภรรยาสองคนของทรัมป์ก็บอกว่าจะมานะครับ อีวานาทรัมป์คนหนึ่งละมาล่าเมเปิลส์อดีตภรรยาสองคนก็จะมาปรากฏตัวในงานยิ่งใหญ่อันนี้ นี่คือบรรยากาศที่ค่อนข้างจะคึกคักแต่ก็จะเป็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งครับเพราะว่าจะมีกลุ่มต่อต้านค่อนข้างจะรุนแรงทีเดียว วันนี้เป็นพิธีสาบานตนทรัมป์พรุ่งนี้ครับวันเสาร์ ที่ 21 มกรา จะมีการเดินขบวนใหญ่ ที่เรียกว่าเป็น Women's March on Washington เป็นการรวมตัวของคนที่ต่อสู้เพื่อสิทธิสตรีและผู้ต่อต้านความไม่เท่าเทียมของสีผิว มาเดินขบวนที่วอชิงตัน คาดกันว่าหลายแสนคนครับมาจากทั่วประเทศเลย นั่นก็จะเป็นสัญลักษณ์อีกประเด็นหนึ่งที่ส่งสัญญาณชัดเจนว่าไม่เอาทรัมป์เช่นเดียวกันทรัมป์เข้ามารับตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่ 45 ของสหรัฐเนี่ยท่ามกลางหลายๆประเด็นที่ ไม่เอื้อ ต่อภาพลักษณ์ที่ดีของทรัมป์พูดง่ายๆว่ามีรอยด่างมีมลทินข้อแรกที่สุดก็คือว่าเข้ามารับตำแหน่งที่ ขณะที่คะแนนนิยมประชาชนบอกว่ามีแค่ 40% ต่ำที่สุดตั้งแต่มีประวัติศาสตร์การเมืองของผู้นำคนใหม่ที่ก้าวเข้ามาในทำเนียบขาว 2 ก็คือ ผิดรัฐธรรมนูญครับข้อนี้น่าสนใจและจะเป็นประเด็นที่อาจจะไปถึงขั้นที่มีการเสนอ อภิปรายไม่ไว้วางใจที่เรียกว่า impeachment ก็คือการไต่สวนเพื่อถอดถอนออกจากตำแหน่ง ซึ่ง เป็นไปได้ถ้าหากมีการรวมตัวกันของสสทั้งสวสสเพื่อที่จะยื่นขอไต่สวนเพราะว่าผลประโยชน์ทับซ้อนของทรัมป์มีมากมายเหลือเกิน วันนี้ก็จะมีการถ่ายรูปจับประเด็นเลยว่าทรัมป์เนี่ย ทำพิธีเสร็จก็จะเดิน ถนน Pennsylvania Avenue เป็นถนนสายหลักที่จาก Capitol Hill จากรัฐสภาสู่ทำเนียบขาวทรัมป์ก็จะเดินจูงมือภรรยาก้าวเข้าไป ยึดทำเนียบขาวอย่างเป็นทางการ ช่วงที่เดินประมาณ 2.4 กิโลเมตรนี่จะผ่านโรงแรมหนึ่งครับที่โรงแรม Trump International Hotel ยังเป็นของตระกูลทรัมป์อยู่นะครับ ซึ่งถึงแม้ทรัมป์จะบอกว่าโอนทรัพย์สินทั้งหมดให้บริษัทของลูกแล้ว ตัวเองไม่เกี่ยวแล้ว แต่ว่าก็ไม่มีใครเชื่อ เพราะว่ามีคนเสนอว่าทรัมป์จะต้องตัดประเด็นเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนด้วยการตั้ง ให้ทรัพย์สินทั้งหมดโอนเข้าไปในบริษัทที่เรียกว่า Blind Trust แปลว่าเป็นบริษัทที่ทรัมป์ญาติพี่น้องหรือคนที่เกี่ยวข้องกับทรัมป์ต้องไม่เกี่ยวข้องเลยให้เป็นการบริหารอย่างมีวิชาชีพ แต่ทรัมป์ไม่ทำครับทรัมป์เนี่ยจะเดินวันนี้จากรัฐสภาแคปิตอลฮิลล์ไปทำเนียบขาวจะผ่านโรงแรมนี้ครับ และคนก็จะบอกว่านี่คือ ตัวอย่างชัดๆของการทับซ้อนของผลประโยชน์ในรัฐธรรมนูญสหรัฐมีข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากห้ามประธานาธิบดีรับเงินจากรัฐบาลต่างประเทศ มีคนตั้งประเด็นแล้วครับโรงแรมทรัมป์เนี่ยแขกต่างประเทศมาพักโดยเฉพาะถ้าเป็นนักการทูต มาพักก็จ่ายเงินค่าโรงแรมรายได้นั้นจะเข้ากระเป๋าของทรัมป์ จะโดยทางตรงหรือทางอ้อมก็ตามนี่ถือว่ารับเงินต่างประเทศแล้ว 2. กระทรวงต่างประเทศของรัฐบาลต่างๆสถานทูตของต่างประเทศในวอชิงตันจัดงานที่โรงแรมแห่งนี้จ่ายตังค่าบริการก็ถือว่ารายได้นั้นเข้าสู่กระเป๋าทรัมป์ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม ไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนครับที่ เครือข่ายธุรกิจของทรัมป์เนี่ยได้ผลประโยชน์จากต่างประเทศ จะต้องเข้าประเด็นเข้าข่ายว่าทรัมป์ทำผิดรัฐธรรมนูญเรื่องนี้เรื่องใหญ่ทรัมป์จะเอาตัวรอดอย่างไรนี่ยังมองไม่เห็นครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่ทำให้ทรัมป์จะอยู่ในฐานะลำบากและอาจจะอยู่ไม่ครบ4ปีก็หนึ่งในเรื่องใหญ่ๆตรงนี้แหละครับ ข้อ3ที่มีความผิดปกติมากๆที่ทรัมป์มารับตำแหน่งก็คือถึงวันนี้ทรัมป์ก็ยังบอกว่าเชื่อรัสเซียมากกว่าเชื่อข่าวกรองของตัวเอง บอกว่าวลาดิเมียร์ปูตินเป็นเพื่อนที่ดีทั้งที่อดีตประธานาธิบดีสหรัฐทุกคน บอกว่ารัสเซียเป็นภัยคุกคามต่อสหรัฐ แม้กระทั่งรัฐมนตรีต่างประเทศที่ทรัมป์เสนอแต่งตั้งเองเร็กซ์ ทิลเลอร์สันในการให้การต่อวุฒิสภาก็ยังบอกว่ารัสเซียเป็นภัยคุกคาม มีรัฐบาลไหนครับมีประธานาธิบดีสหรัฐคนไหนครับมารับตำแหน่งแล้วรัฐมนตรีตัวเองพูดตรงกันข้ามหรือขัดกับตัวเองตั้งแต่ยังไม่รับตำแหน่งนี่ก็เป็นจุดบกพร่องจุดอ่อน ที่จะเป็นภัยต่อตัวทรัมป์อย่างยิ่ง ที่กำลังจะต้องเป็นประเด็นหลักว่าทรัมป์เนี่ยจะก้าวเข้ามาด้วยคำถามที่ตอบไม่ได้ เรื่องสร้างกำแพงที่ชายแดนเม็กซิโก ถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครตอบได้ครับว่าทรัมป์จะเอายังไงกันแน่ ตอนหาเสียงทรัมป์บอกว่าจะสร้างกำแพงจะใช้เงินเท่าไหร่ก็ต้องสร้างเพื่อกันไม่ให้เม็กซิโกส่งคนเข้ามาเพื่อจะยื้อแย่งงานเพื่อจะเอายาเสพติดเพื่อจะส่งอาชญากรข้ามชายแดนมา แต่ว่าผ่านไปได้ไม่กี่เดือนหลังเลือกตั้งตอนนี้พูดใหม่แล้วครับบอกว่าจะสร้างกำแพงนี้โดยใช้ภาษีของประชาชนสหรัฐก่อน ก่อนหน้านี้บอกว่าจะให้รัฐบาลเม็กซิโกจ่ายนะครับ รัฐบาลเม็กซิโกก็ยืนยันแล้วยืนยันอีกบอกไม่มีทางเราจะไปจ่ายให้คุณสร้างกำแพงสกัดกั้นเราได้อย่างไรทรัมป์ บอกตอนนี้พูดใหม่แล้วบอกว่าจะเอาภาษีประชาชนสหรัฐจ่ายไปก่อนแล้วจะให้รัฐบาลเม็กซิโกจ่ายคืนด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งก็ตามแต่ไม่บอกว่าจะใช้วิธีไหนแล้วมันเป็นไปได้ยังไงครับที่คุณจะบอกว่าคุณเอาเงินภาษีประชาชนคุณสร้างกำแพงนี้ก่อนแล้วไปบังคับให้รัฐบาลเพื่อนบ้านคุณต้องจ่ายในสิ่งที่เขาไม่เห็นด้วยที่คุณจะทำด้วยซ้ำไป นี่คือประเด็นสำคัญสำคัญที่ทำให้การที่ทรัมป์มาเป็นผู้นำสหรัฐนั้นมีปัญหาความยุ่งยากวุ่นวาย ประเด็นเรื่องจีนนี่ก็ชัดเจนแล้วครับว่าทรัมป์สร้างความงุนงงและความสับสนให้กับเวทีระหว่างประเทศอย่างยิ่ง นั่นก็คือว่า ประกาศบอกจีนว่านโยบายจีนเดียว ที่ผู้นำในอดีตของสหรัฐ8คนอย่างน้อยเนี่ยยอมรับว่าเป็นนโยบายที่เห็นพ้องต้องกันระหว่างจีนกับสหรัฐในการ สร้างสัมพันธ์ทางการทูตตอนที่ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันไปเยือนจีนไปจับมือกับเหมาเจ๋อตุง 1972 และยอมรับว่านี่คือนโยบายร่วมกัน จีนไต้หวันจีนปักกิ่งเป็นจีนเดียวกัน แต่ว่าทรัมป์บอก no ไอไม่จำเป็นต้องเห็นด้วย จีนปักกิ่งต้องเสนอผลประโยชน์อะไรบางอย่างมาให้แล้วตัวเขาเองจึงจะพิจารณาว่าจะยอมรับนโยบายจีนเดียวหรือไม่ ก็แปลว่า ทรัมป์จะเล่นไพ่ไต้หวันไปกดดันจีน แต่ว่าความเสี่ยงอันตรายที่จะเกิดความตึงเครียดเพราะทรัมป์เล่นเกมนี้จีนก็โกรธ จีนไม่ใช่โกรธเรื่องแค่ทรัมป์พูดถึงเรื่องไต้หวันอย่างเดียวนะครับจีนโกรธเพราะว่าทรัมป์ก็ตั้งที่ปรึกษาการค้า เป็นอาจารย์ที่มีประวัติต่อต้านจีนตลอด ซึ่งก็แปลว่าทรัมป์ไม่แคร์ไม่สนใจว่าปักกิ่งจะโกรธหรือไม่โกรธอย่างไร ฉะนั้นถ้าทรัมป์เล่นไพ่ไต้หวัน ปักกิ่งสีจิ้นผิงบอกว่าฉันก็เล่นไพ่เกาหลีเหนือเกาหลีเหนือนี่เล่นเกมอาวุธนิวเคลียร์ทดลองขีปนาวุธและก็บอกว่าจะสามารถยิงไปถึงสหรัฐได้เนี่ยถ้าจีนไปจับมือกับเกาหลีเหนือและทรัมป์ไปจับมือกับไต้หวัน ซัดกันแน่ครับ นี่คือความยุ่งยากความสลับซับซ้อนความเปราะบางของสถานการณ์โลกที่ผมมองเห็นขณะนี้ว่าน่าอันตรายอย่างยิ่งนี่นับไปแล้วก็2ชั่วโมงเศษๆนี่ทรัมป์ก็จะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอย่างเป็นทางการแล้วครับ น่าเป็นห่วงแต่ว่านี่คือความสับสนอลหม่านที่กำลังจะเกิดขึ้น ทั่วโลกเลย เราไม่รู้ว่าทรัมป์เนี่ยจะเอายังไงกับจีน แล้วถ้าจีนกับสหรัฐมีปัญหากันในทะเลจีนใต้ เพราะว่าเร็กซ์ เทอร์สันคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศภายใต้ทรัมป์นั้นประกาศแล้วครับว่าจะ ห้ามจีนส่งสัญญาณชัดๆถึงจีนว่าคุณห้าม สร้างเกาะเทียมในทะเลจีนใต้อีกและเราก็จะหาทางล้อมปราบคุณไม่ให้คุณขึ้นไปบนเกาะแก่งหมู่เกาะสเปรดเล่หมู่เกาะพาราเซลในทะเลจีนใต้ สหรัฐจะไม่ยอมให้จีนเพ่นพ่านแถวนั้นอีก จีนบอกไม่มีทางเช่นกันเพราะเกาะเหล่านั้นเราถือว่าเป็นของเรา คิดดูสิครับว่ามันจะมีความ อ่อนไหวความร้อนแรง ดุเดือดเลือดพล่านอย่างไรถ้านโยบายทรัมป์ เล่นแต่เพียงเกมต่อรอง คิดว่าตัวเองเป็นนักธุรกิจที่เก่งเรื่องต่อรองไม่สนใจเรื่องการทูต กติกามารยาททางการทูต การใช้วิเทโสบายนิ่มนวลเจรจาต่อรองแต่จะเล่นเกมว่าฉันเป็นนักธุรกิจฉันต่อรองอย่างเดียว นี่ครับ เที่ยงคืนคืนนี้โลกจะเปลี่ยนแล้วครับ ผมจึงคิดว่า หน้าที่ของผมส่วนหนึ่งคือการเกาะติดเรื่องราวของโดนัลด์ทรัมป์ให้เพื่อนๆ คนไทยได้ติดตามพร้อมๆกับผม ผมก็จะวิเคราะห์เล่าเบื้องหลังและนำข้อมูลล่าสุด ทั้งที่ปรากฏในสื่อปกติทั้งที่ไม่ปรากฏในสื่อปกติที่เป็นข่าวกรองที่เป็นข่าววงในที่เป็นข่าวที่ผมสัมภาษณ์มาเป็นพิเศษเพื่อนำมาวิเคราะห์ให้ฟังแต่ผมเชื่อครับว่าคนไทยจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องเกาะติดสถานการณ์เมื่อประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ชื่อโดนัลด์ทรัมป์ โดนัลด์ทรัมป์ปีนี้อายุ 71 แล้วนะครับ เป็นผู้นำของสหรัฐที่อาวุโสที่สุดคนหนึ่งขึ้นมารับตำแหน่ง ถ้าเขาอยู่ครบ 4 ปีเขาจะ 75 เขาประกาศแล้วว่าเขาอยู่ 8 ปีนะครับ ฉะนั้นถ้าเขาอยู่ 8 ปีอย่างที่เขาบอกเนี่ยคิดดูสิครับว่าเขาจะอายุเกือบ 80 ครับ เราจะเชื่อได้ยังไงครับว่าวุฒิภาวะ การแสดงออก ผลประโยชน์ทางธุรกิจของเขา วิธีการคิด วิธีการมองสหรัฐและมองส่วนต่างๆของโลก การที่ยึดมั่นว่าอเมริกา first แปลว่าสหรัฐมาก่อนใครอื่นเนี่ย มันผิดแผกแตกต่างไปจากนโยบายเดิมๆของสหรัฐโดยสิ้นเชิง สหรัฐนั้นที่ผ่านมาอาจจะพยายามที่จะเป็นพี่เบิ้มเป็นตำรวจโลก แต่อย่างน้อยที่สุดก็รู้ครับว่าจะต้องเข้าใจว่าถ้าคุณใหญ่คนเดียว ประเทศอื่นรวมตัวกันไม่รับคุณต่อต้านคุณ คุณก็อยู่ไม่ได้ และตอนหลังนี่ ความยิ่งใหญ่ของสหรัฐก็ค่อยๆลดน้อยถอยลง จีนผงาดขึ้น ยุโรปก็มีพลังมากขึ้น ขณะเดียวกัน การรวมตัวของเอเชียของอาเซียนของกลุ่มประเทศต่างๆ เพื่อที่จะเจรจาต่อรองกับสหรัฐในเรื่องของผลประโยชน์ ก็ พัฒนามาตลอด ฉะนั้นวันนี้สหรัฐไม่ได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่แต่เพียงผู้เดียวแล้ว แต่ยิ่งถ้าโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าฉันไม่สนใจ ฉันจะถอยกลับไป ฉันปิดประตูฉัน ใครจะส่งสินค้ามาขายให้ฉัน ฉันจะคิดภาษีแพง เพราะว่าฉันไม่ต้องการให้ใครมาแย่งงานของคนอเมริกัน เขามองแค่งานของคนอเมริกัน และพยายามจะบอกว่าบริษัทสหรัฐไปลงทุนต่างประเทศทั้งหลายกลับบ้าน ถ้าคุณไม่กลับบ้านสินค้าที่คุณส่งมาขายในบ้าน ผมจะคิดภาษีแพงเป็นพิเศษ แต่ว่านั่นไม่ได้แก้ปัญหาครับ เพราะว่าวิเคราะห์กันแล้วว่า ถึงแม้จะย้ายการผลิตของบริษัทสหรัฐในต่างประเทศกลับเข้ามาอเมริกาเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะสร้างงานได้ หรือเศรษฐกิจสหรัฐจะสามารถพัฒนาก้าวหน้าคึกคักกว่าเดิม ยกตัวอย่างว่า iPhone ของ Apple ที่ไปผลิตที่จีน เขาวิเคราะห์แล้วครับว่าถ้าย้ายกลับมาในสหรัฐนี่ค่าแรงงานจะแพงขึ้น หาคนทำงานจะยากขึ้น วัตถุดิบจะแพงขึ้น ค่าขนส่งจะแพงขึ้น เพราะคุณผลิตที่อเมริกาคุณต้องส่งมาขายในเอเชียทั้งหมดอีก ถ้า Apple เอา iPhone กลับไปผลิตในสหรัฐ iPhone จะแพงขึ้นกว่าปัจจุบันไม่ต่ำกว่า 50% มันเป็นไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าโลกได้เปลี่ยนไปเป็นคนละแบบแล้ว แต่โดนัลด์ทรัมป์ยังคิดว่าตัวเองนั้นสามารถจะพลิกสถานการณ์กลับ สามารถจะให้อเมริกาต่อรองกับคนอื่นๆ ด้วยเงื่อนไขของตัวเองได้ อันตราย และเสี่ยงมากครับ นี่คืนที่ผมนอนเนี่ยผมจะอาจจะฝันร้ายก็ได้ เห็นภาพของโอบามา ยกเอาปุ่มกดนิวเคลียร์สีแดงแจ๊ดพร้อมกับรหัสลับที่ปิดซองเหนียวแน่นรู้อยู่คนเดียว ยื่นให้กับโดนัลด์ทรัมป์ และบอกว่าต่อไปนี้การตัดสินใจจะทำสงครามทำลายล้างโลกหรือไม่อยู่ที่ท่านแล้วครับ ยื่นปุ่ม ยื่นซองโดนัลด์ทรัมป์เอาแล้วก็ใส่กระเป๋า คิดดูสิครับ คนที่ตื่นตีสองตีสามสามารถทวีตด่าใครต่อใครได้โดยไม่ต้องปรึกษาใครโดยไม่ต้องมีการวิเคราะห์ไม่ต้องขอข้อมูลข่าวสารใคร มีสิทธิ์ที่จะตัดสินกดปุ่ม ทำสงครามนิวเคลียร์ล้างโลกได้ น่ากลัวมากๆครับ แต่อย่างไรก็ตาม เราจะต้อง ติดตามวิเคราะห์ ให้ข้อมูลครบรอบด้าน เพราะต่อไปนี้ตั้งแต่เที่ยงคืนคืนนี้โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ สวัสดีครับ